คนส่วนใหญ่เมื่อได้เงินมามักจะใช้จ่ายก่อนแล้ว ค่อยคิดหาทางหารายได้เพิ่มทีหลัง ซึ่งเป็นวิธีที่วงเวียนไม่รู้จบคล้ายกับการตักน้ำใส่ภาชนะที่รั่วยิ่งตักก็ยิ่งหมด ยิ่งพยายามก็ยิ่งเหนื่อยจนในที่สุดเงินที่หามาได้ทั้งหมด ก็หายไปกับสายลมนี่ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีรายได้ แต่เพราะคุณยังไม่มีวิธีคิดที่ถูกต้องกับการใช้จ่ายเงินหลายคนเข้าใจว่าการประหยัดคือหนทางรวย ซึ่งในระดับหนึ่งก็ไม่ผิด แต่การประหยัดเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้คนรวยขึ้นอย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้คนมั่งคั่งอย่างยั่งยืน คือความสามารถในการเปลี่ยนสิ่งที่เคยเป็นค่าใช้จ่าย ให้กลายเป็นแหล่งรายได้หรืออย่างน้อยที่สุด ต้องทำให้เงินทุกบาทที่จ่ายออกไปมีผลตอบแทนบางอย่างกลับคืนมาเสมอ การหยุดใช้เงินไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเลิกกินเลิกใช้หรืออยู่แบบอัตคัด หากแต่หมายถึงการหยุดใช้เงินโดยอัตโนมัติ หรือหยุดใช้เงินอย่างไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนกำลังทำอยู่โดยไม่รู้สึกตัว เช่นการรูดบัตรเครดิตจ่ายของที่ไม่จำเป็นการสมัครสมาชิกแพลตฟอร์มออนไลน์ แต่ไม่เคยใช้งานการซื้อเสื้อผ้าใหม่ ทั้งที่ยังมีของเดิมใช้ได้อีกหลายปี การจ่ายค่ารับประทานอาหารหรูเพื่อแลกกับภาพในโซเชียลสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้สร้างรายได้ และที่แย่กว่านั้น คือไม่ได้สร้างคุณค่าหรือผลตอบแทนใดๆ ในระยะยาวการหยุดใช้เงินจึงเริ่มต้นจากการฝึกสังเกตว่าอะไรคือสิ่งที่เราจ่ายโดยไม่คิด และอะไรคือสิ่งที่จ่ายแล้วไม่มีวันได้กลับคืน เมื่อคุณเริ่มตื่นรู้กับการใช้จ่ายของตัวเองสิ่งถัดไปที่ควรทำคือการเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินทุกประเภท ให้กลายเป็นการลงทุนต่อยอดซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นการลงทุนในตลาดหุ้นหรือกองทุนเสมอไป เพราะทุกการใช้เงินสามารถเปลี่ยนรูปแบบจากค่าใช้จ่ายกลายเป็นต้นทุนที่ก่อรายได้ได้หากเราตั้งใจพิจารณาตัวอย่างเช่น หากคุณต้องซื้อกาแฟทุกเช้าแทนที่จะซื้อแก้วละหนึ่งร้อยบาทจากร้านแบรนด์ดัง คุณอาจลงทุนซื้อเครื่องชงกาแฟเล็กๆไว้ใช้ที่บ้านหัดชงเองพัฒนาไปถึงจุดที่เริ่มขายกาแฟแบบโฮมเมดให้เพื่อนร่วมงานผ่านบริการสั่งล่วงหน้า หรือหากคุณเป็นคนชอบแต่งบ้านแทนที่จะซื้อของตกแต่ง โดยไม่มีแผนลองจัดห้องถ่ายรูปโพสต์เป็นแรงบันดาลใจในโซเชียล พัฒนาเป็นคอนเทนต์หรือแม้กระทั่งเปิดคอร์สออนไลน์สอนการตกแต่งภายในโดยใช้ของราคาประหยัด คุณจะเริ่มเห็นว่าการใช้เงินเพื่อสิ่งที่ชอบไม่จำเป็นต้องสูญเปล่า หากแต่สามารถเป็นการลงทุนสร้างแบรนด์ตัวเองได้อย่างแยบยล เมื่อพูดถึงค่าใช้จ่ายเราควรแบ่งให้ออกระหว่าง ค่าใช้จ่ายที่หายไป กับค่าใช้จ่ายที่ย้อนกลับมาค่าใช้จ่ายที่หายไปคือสิ่งที่คุณจ่ายแล้วจบเช่นค่าอาหารหรูที่กินจบแล้วหายไป หรือค่าของฟุ่มเฟือยที่ซื้อเพราะอารมณ์ค่าใช้จ่ายประเภทนี้ต้องลดให้น้อยที่สุด เพราะมันไม่ช่วยให้คุณรวยขึ้น ตรงกันข้าม ค่าใช้จ่ายที่ย้อนกลับมาคือสิ่งที่คุณจ่ายแล้ว มีอะไรบางอย่างกลับคืน เช่นจ่ายค่าคอร์สเรียนที่เพิ่มทักษะใหม่ จ่ายค่าวัสดุเพื่อทำสินค้าขายเองจ่ายค่าโฆษณาเพื่อขยายฐานลูกค้าเป็นต้น ซึ่งค่าใช้จ่ายแบบนี้แม้ดูเหมือนเสียเงิน แต่เป็นการวางหลักฐานของรายได้ในอนาคตวิธีคิดนี้คือหัวใจของการเปลี่ยน ค่าใช้จ่ายให้กลายเป็นแหล่งรายได้อย่างแท้จริง ในโลกของเศรษฐกิจปัจจุบันความรู้สามารถสร้างมูลค่าได้มากกว่าสินทรัพย์บางอย่างด้วยซ้ำ หากคุณเป็นคนชอบอ่านหนังสือชอบดูคลิปชอบฟังพอดแคสต์ จงอย่าเสพแค่ความบันเทิง แต่ให้แปรรูปข้อมูลที่ได้รับเป็นองค์ความรู้สรุปออกมาเขียนบทความทำเพจแชร์แนวคิดต่อยอดความชอบเหล่านี้เป็นเนื้อหาสำหรับผู้อื่น เพราะข้อมูลที่คุณเสพฟรีวันนี้อาจกลายเป็นคอร์สออนไลน์ หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์สร้างรายได้ให้คุณในวันหน้า อีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจมากคือการเปลี่ยน พื้นที่ที่คุณมีให้เป็นรายได้ เช่นหากคุณมีบ้านมีห้องว่างมีที่จอดรถลองเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ ให้กลายเป็นพื้นที่ให้เช่าทำพื้นที่รีวิวคาเฟ่เล็กๆ หรือห้องที่ปล่อยเช่ารายวันทางออนไลน์ คุณไม่ต้องลงทุนอะไรมาก แต่สามารถใช้สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์ บางคนมีห้องว่างในคอนโดก็ปล่อยเช่าระยะสั้น ในแพลตฟอร์มต่างประเทศบางคนมีลานจอดรถเหลือก็ให้เช่าระหว่างวัน โดยไม่ต้องดูแลใดๆ วิธีคิดคือไม่ใช่หาทาง ซื้อเพิ่ม เพื่อให้รวยแต่คือ ใช้สิ่งที่มี เพื่อสร้างกระแสเงินสดเข้ามาโดยไม่ต้องเพิ่มต้นทุน การใช้จ่ายในยุคนี้ไม่ได้ขึ้นกับว่าคุณมีเงินมากแค่ไหนแต่ขึ้นกับว่าคุณใช้เงินอย่างฉลาด หรือไม่หลายคนได้เงินเดือนเท่ากันแต่บางคนอยู่รอดอย่างลำบาก ขณะที่อีกคนกลับมีเงินออมมีการลงทุนมีรายได้เสริมนั่น เพราะเขาเลือกเส้นทางที่ต่างกันเงินแต่ละบาทคือเครื่องมือ ถ้าคุณใช้มันซื้อแค่ของกินของใช้มันก็หมดไปทุกเดือน แต่ถ้าคุณใช้เงินซื้อประสบการณ์ซื้อความรู้ซื้อโอกาส หรือซื้อเวลาคนอื่นให้ทำงานแทนคุณมันจะสร้างผลตอบแทนกลับมาในระยะยาวอย่างมหาศาล อีกประเด็นที่คนส่วนมากมองข้ามคือการใช้เวลาควบคู่กับเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด เวลาคือทรัพยากรที่คุณมีอยู่เท่าเทียมกันกับทุกคนบนโลก หากคุณใช้เวลาไปกับการเลื่อนโซเชียล โดยไม่ตั้งเป้าใช้เวลานั่งดูทีวี โดยไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย หรือเสียเวลาในกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดมูลค่าเวลาเหล่านั้น คือทรัพยากรที่เสียไปแล้ว โดยไม่มีผลตอบแทนเช่นเดียวกับการใช้เงินโดยไม่มีเป้าหมาย การเปลี่ยนพฤติกรรมจึงต้องเริ่มจากการเปลี่ยนทัศนคติคุณต้องเริ่มคิดว่าทุกบาทที่ใช้ควรตอบคำถามว่าเงินนี้จะกลับมาหาฉันอย่างไร และทุกชั่วโมงที่หมดไปควรตอบคำถามว่า ชั่วโมงนี้ฉันทำให้มันสร้างอะไรขึ้นมาบ้าง นอกจากนี้การใช้เงินอย่างมีเป้าหมายยังช่วยให้คุณเลิกใช้จ่ายตามกระแส หรือความต้องการชั่ววูบได้ง่ายขึ้น เพราะเมื่อคุณมีเป้าหมายชัดเจน เช่นจะใช้เงินลงทุนเปิดร้านออนไลน์ หรือจะใช้เงินเรียนเพื่อเปลี่ยนอาชีพเป้าหมายเหล่านี้ จะเป็นเหมือนเข็มทิศที่ช่วยให้คุณไม่หลุดทิศทางหากคุณไม่มีเป้าหมาย การซื้อทุกอย่างจะดูเหมือนคุ้มค่าในตอนนั้น แต่พอมองย้อนกลับมากลับไม่มีอะไรเลยที่สร้างผลตอบแทน หนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนค่าใช้จ่ายให้เป็นรายได้คือการฝึก คิดแบบผู้ประกอบการ แม้คุณจะยังไม่ได้เปิดธุรกิจของตัวเองก็ตาม ผู้ประกอบการคือคนที่มองเห็นโอกาสในทุกอย่าง และพยายามเปลี่ยนทุกปัญหาเป็นรายได้หากคุณเจอสินค้าที่แพงเกินไปแทนที่จะซื้อคุณควรคิดว่าจะสามารถทำเองแล้วขายต่อได้หรือไม่ หากคุณจ่ายค่ากินรายวันแพงเกินไปคุณควรถามตัวเองว่าจะทำเมนูอาหารกล่องขายเองได้หรือไม่ วิธีคิดเช่นนี้ช่วยให้คุณเปลี่ยนจากผู้บริโภคไปสู่ผู้ผลิตจากผู้ใช้เงินไปเป็นผู้สร้างรายได้ และเมื่อคิดแบบนี้บ่อยๆ รายได้เสริมจะตามมาโดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป เพราะโอกาสมาจากความคิดไม่ใช่โชคชะตา สุดท้ายแล้วความมั่งคั่งไม่เคยเกิดจากโชคหรือความบังเอิญแต่เกิดจากวินัยทางการเงินความกล้าคิดต่าง และความสามารถในการจัดการทรัพยากรอย่างมีสติ คนที่รู้จักวิธีหยุดใช้เงินแบบผิดๆ และรู้จักเปลี่ยนทุกบาทที่ใช้ไปให้กลับมาสร้างรายได้ จะมีเส้นทางการเงินที่มั่นคงกว่าใครการเปลี่ยนค่าใช้จ่ายเป็นรายได้ไม่ใช่เทคนิคทางบัญชีแต่เป็นกระบวนการปรับเปลี่ยน